Nå forlat rundkjøringen ved første avkjørsel.
โอ้ย
Ja.
จะไปเปลี่ยนรถกันค่ะพี่น้อง จะเอาคันใหญ่กว่าเดิม
Om 200 meter, forlat rundkjøringen ved andre avkjørsel.
ที่นี่เมืองอะไรไม่รู้ ซุนมวนนะ
Hokksund.
ฮะ
Hokksund.
ฮกซุนฮก
Nå forlat rundkjøringen ved andre avkjørsel.
ซุน ชื่อเมืองฮกซุน
Om 200 meter, forlat rundkjøringen.
ไม่มีคนตั้งอะไรขายอะไรนะไม่ใช่
Jordbær.
ยบะอ๋อสตรอเบอรี่ from Norwegian สตรอเบอรี่นอร์เวย์เข้ามาตั้งขายกลางทางพี่น้อง <laughs> ปั่นว่า
Nå forlat rundkjøringen ved første avkjørsel.
ขายของอยู่ข้างทางอยู่ไทยเลย สตรอเบอรี่นอร์เวย์แซ่บๆพี่น้องนี่สตรอเบอรี่นอร์เวย์ซื้อมากิน อุ้ย ลูก <laughs> สวย ลูกงามเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวถือมือเดียว ลูกงามบ่มีตำหนิเลย แพงพร้อม หวาน มันเป็นหนามมันน่ะหนาหอนอะปกติซื้อกินของประเทศอื่น เปรี้ยวเปรี้ยวบ่เปรี้ยวก็จืด อันนี้ของนอร์เวย์แซ่บหวานบ่มีเปรี้ยวเลย
Nå sving til høyre for å fortsette på Skrugmoen.
You see much car here. Det var visst litt lenger.
Om 200 meter, sving til høyre for å fortsette på Skrugmoen.
Nå skal vi til nummer 16. Korrekt lysstand her. Maybe her.
Om 200 meter vil destinasjonen være til venstre.
Her, ja. Så for lite.
โอ้ไม่มีแดด
Ja, det blir.
Autoshop, yeah.
Nådestinasjonen er til venstre.
Think you have the car over there?
Same car.
<laughs> Yeah, same car. Jeg fiksa alt sammen, altså.
Hva sa du?
Ja, jeg fiksa hele greia.
Ja, jeg kan dobbeltsjekke, men det var fiksa. Det var på andre sida det var.
งามบ่รถ
Ja, på med døra.
Nei, det var på andre sida.
หลังคา มันจะเปิดแบบนี้พี่น้อง <coughs> อยากได้แต่โดนแล้วคันนี้
Er at ok, du kan få den av, men når du skal bruke den sånn si om 2-3 måneder, da, da er det alltid
สวยมากเลยพี่น้อง คันใหญ่กว้างด้วย
plass.
Ja, tenk så ha.
Ja.
เห็นไหม
Ja.
นี่ สวย ชอบ ชอบมาก <laughs> ได้แล้วรถในฝันพี่น้อง
Ja. Du har plassen der.
รถในฝันนี่นางเนี่ย
Ja.
พอคนย่างเข้ามาใกล้รถแม่นบ่ประตูมันก็จะเปิดอัตโนมัติพี่น้อง
Så har vi i tillegg større plass foran,
มันก็จะแง้มมันหน่อยหนึ่ง
som er ganske mye større enn det som er i
Spesielt.
Ja, det er det som S-en mangler, rett og slett.
Ja.
Hadde S-en hatt det, så tror jeg mange flere hadde kjøpt S-en.
Jeg tror det nå.
รถไฟฟ้า
Ja.
Det var at det er rikelig stort.
Ja, det er det.
Her er jo bare 5 centimeter lenger. 2 centimeter bredere.
Ja. Mm.
Og litt i høyde og sånn. Ja, nei, men det så jo bedre.
Ja, jeg tror det var her et sted eller noe sånt.
Ser det Ser det relativt vekk her.
Ja. Men der var jeg altså det er bare at man
อันนี้รถคันเก่าอีนางค่ะ พี่น้อง คันเก่าอีนางปี 2018 มักสีรถคันนี้อยู่ แต่ว่าคันใหม่นั่นมันบ่แม่น มันบ่มีสีเดียวกันพี่น้อง มันมีสีน้ำเงินก็เลยเอาสีน้ำเงินก็ได้ สีน้ำเงินก็งามคือกัน นี่คันเก่านะคะ คันเก่าก็มัก คันใหม่ก็มักพี่น้อง มันก็มักกันคนละแบบหน่อยค่ะ จะอำลาคันเก่าแล้วพี่น้องค่ะ ขี่กลับก็จะเอาขับคันใหม่กลับไปเลยค่ะ จะเอาไปทดลองก่อน ซื้อรถอยู่นี่ก็เขาให้เอาไปทดลองก่อนนะคะ ทดลองมื้อสองมื้อนี่แหละ คันว่าบ่ถูกใจก็เอากลับมา เอากลับมาคืนเขา แล้วก็เอาคันเก่ากลับไป แล้วก็ไปเบิ่งที่ใหม่ แต่คันเกิดว่าถูกใจก็เฮ็ดเอกสารไปเลย บ่ต้องเอากลับมานะคะ ก็งามนี่พี่น้อง สีแดง สีสดดีสีแดง นี่ก็คันสีน้ำเงิน ปี 2018 คือกัน แบบเดียวกันกับคันของอีนางนั่นแหละค่ะ อันนี้สีน้ำเงิน นี่อันนี้หน้ารถกว้างๆพี่น้อง เห็นปะ กว้างมาก
Jeg må rygge bort litt.
เอาของทุกอย่างออกจากรถแล้วค่ะ อันนี้เป็นกล้อง จะกล้องอิหยังเขาเอิ้นหยังเนาะ เอาของใส่รถกันพี่น้อง กุญแจอยู่ไสน้อนี่ สิเปิดเป็นบ่ล่ะ เอ้า
Hva da?
Bak skjermen. Så bare der.
Tror det er noe med ISB, jeg husker ikke hva det er.
ล้อ
Det følger med på alle mine lekser.
<laughs> ล้อเพิ่ม
Jeg veit ikke hva det er.
ล้อนี่ก็ต่างหากเด้อค่ะ ราคานะ
Hva har du annet i bilen?
อันนี้ได้เอาไปนำเพราะว่าล้อคันเก่านั่นก็ซื้อมา
Ja, eller er det
แล้วก็ติดอยู่กับรถคันเก่าก็
har det,
ยก
så
ให้เขาไปเบิดเขาก็เลย
ja, men så henter jeg inn til deg.
เอาล้ออันนี้มาให้
Det er hvis du lader på
ล้อก็แพงเด้อค่ะบ่แม่นถูกๆเด้อล้อนะ
eller 2 ampere.
Bilen.
ประตูเลิศ ซะแม่นแต่และพี่น้องเฮาแค่กด
Ja, det går an.
มันก็จะเปิดให้
Det du må gjøre da, er at du må legge den USB-pinne inn på en av de USB-inngangene.
เฮาเองอัตโนมัติเลย
Der setter de.
Ja, så må du trykke på den derre, der hvor det står LTE.
งามบ่
Til venstre for den, så er det en sånn
งามเนาะ <laughs> รถใหม่พี่น้อง
skru. Trykk på den. Da er den rød. Da er det opptak. Eller da
De tar bare litt opp hvis det er noe som er borti her.
Ja, eller at noen er i nærheten av bilen mens den er låst.
Ja, men det er litt mest av folk ikke igjen.
Ja, det er så mye sjøl. Jeg parkerer stort sett i garasjen.
ไปลองรถใหม่กันพี่น้อง
Det er fabrikkinnstilt da igjen. May not work.
อือ
May not work. Programvare. Nei, shit, da fullverdig kjøreegenskaper. Premium.
กว้างมากพี่น้องในรถ กว้างมากๆเลย ล้อรถใช่สำหรับหน้าหนาวอะจ้ะ เห็นบ่ เพราะว่า ล้อรถที่สามีนั่งกับรถคันเก่าไปเปลี่ยนมานั่นก็คือยกให้เขาไปทั้งคันเลย นะคะ ก็เลย คือเหมือนกับเปลี่ยนล้อกันน่ะพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดเลย